สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับผม
Selamat tahun baru. Kaya semua-semua.
Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
Happy New Year New Normal ค่ะ
Happy New Year มีความสุขมากๆค่ะ
ภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุพจน์มณีรัตนโชติผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง เนื่องในโอกาสวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขออ้างอิงเอาบารมีของสิ่งที่ท่านเคารพนับถือ ได้ดลบันดาลให้ทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงทั้งกายและใจ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญ โชคดีและมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตลอดไปครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย มีเงินทองใช้อย่าได้ขาด และปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงบันดาลประทานพรให้ท่านพร้อมครอบครัว จงมีความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรืองในอันพึงประสงค์ทุกประการ และก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้ได้รักษาสุขภาพ เพื่อที่จะมีสุขภาพแข็งแรง นะต่อต้านของเชื้อโรคเชื้อโรคโควิดนะครับ ในปีนี้ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่า ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้นำพาความสุข ความสำเร็จ และความปรารถนาในชีวิตให้ทุกคนประสบความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรืองในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตลอดไปค่ะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จากใจกลุ่มอำนวยการ อย่าลืมใส่แมสนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกสี่ ค่ะ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ
อย่าประมาท การ์ดอย่าตกนะคะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โชคดีปีใหม่นะคะ
การ์ดอย่าตกนะคะ
สวัสดี
ขอให้ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบความสุข
ไม่ไม่
เจอเป้าหมาย
ไม่ไม่
ประสบความสำเร็จครั้ง
ไม่ไม่
และมีแรงบันดาลใจ
ไม่ไม่
สู่วิถีชีวิตปกติรูปแบบ
ไม่ไม่ New Normal สวัสดีปีใหม่
ส่งท้ายปีเก่าสวัสดีปีใหม่ค่ะ
พวกเราขออำนวยอวยชัยให้
ทุกท่านมีความสุข
สุขภาพแข็งแรง
ก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ
หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสนค่ะ
ขอให้สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนะคะ
ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว
มีเงินมามีทองมากองอยู่ข้างหน้าทุกคนค่ะ
ขอให้รวยๆค่ะ
สุขสดชื่นตลอดทั้งปีค่ะ
ขอให้มั่งมีสีสุขค่ะ
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองค่ะ
สวัสดีปีใหม่จากใจศึกษานิเทศค่ะ
เย้
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงโชคดีค่ะ จากใจศูนย์พยาบาลและแผน เรารักกัน เย้
สวัสดีปีใหม่ ในปีนี้เป็นปีที่สุขสม ทุกๆคนมีความสุขกันทั่วหน้า โชคดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การอย่าตกนะคะ เย้
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สดชื่นสมหวังตลอดปีนะคะ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับได้พบแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดอะไรให้สมดังใจปรารถนานะครับ และที่สำคัญก็คืออย่าลืมว่า
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกสี่ ค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุข คิดสิ่งคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ
Happy New Year and New Normal อย่าอย่าตกนะคะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีใหม่ค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นร
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
สวัสดีปีใหม่จ้า
ค่ะ Happy New Year ค่ะ
ให้ชาวไทยล้วนมีโช
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สุขใจ ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ